มองหาที่อุดหูคุณภาพดีราคาไม่แพงใช่ไหมคะ
แต่
เราขอแนะนำที่อุดหูซิลิโคน สีส้ม รุ่นประหยัดพร้อมกล่องเก็บ รุ่นยอดนิยมสำหรับผู้ใช้ทั่วไป และโรงงานที่ต้องการใช้จำนวนมาก ผลิตจากซิลิโคนเกรดดี สีส้มสดใส นุ่ม เบา ไม่ระคายเคือง ออกแบบให้แนบพอดีกับรูหู ใส่สบาย ไม่อึดอัดแม้ใส่ต่อเนื่องเป็นเวลานาน ช่วยลดเสียงรบกวนได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะใช้ขณะนอนหลับทำงานหรือเดินทาง ก็ช่วยให้คุณมีสมาธิและพักผ่อนเต็มที่ มาพร้อมกล่องเก็บขนาดพกพา ป้องกันฝุ่นและสิ่งสกปรกล้างทำความสะอาดได้ ใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ประหยัดและคุ้มสุดๆเลยค่ะ สีส้มเด่นหาเจอง่าย ใช้สะดวก ราคาเบาสบาย คุ้มเกินราคา หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้เลย